ไปนะครับ ว่า ไม่พลาดครับสินทวีชัย ยอดเยี่ยมมากครับเธอศักดิ์ใจมั่นก็มีส่วนกับเกมครับในช่วง ก่อนที่จะเอาชนะไปสามต่อศูนย์นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกมาก่อน ได้สามคะแนนสำคัญครับจากแฮตทริกของเนฟาเบียโนครับศูนย์หน้าชาวบราซิล
ก็ทำให้ชลบุรี เอฟซี นั้นลดช่องว่างตามหลังเมืองทองยูไนเต็ดเหลือสองคะแนนนะครับแต่ว่าเมืองทองยังไม่ได้ลงสนามนะครับ นี่เป็น สามประตูนะครับสามประตูของชลบุรี เอฟซี คนเดียวครับเนฟาเบียโน ประตูที่สองนะครับ ฟาเบียโนและประตูที่สามจากฟรีคิก ยิงผ่านกำแพงและกำแพงก้มหลบนะครับฟินโต้กับพุ่งไม่ถึง
อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
โค้ชจะเด็ดนะครับมา จับมือกับโค้ชสมชายช่วยบุญชุม
รุ่นน้องเยอะเลยครับ
ก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดนะครับของชลบุรี เอฟซี ครับ
ครับใช้เวลาถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนาทีนะครับก่อนที่จะยิงประตู เอส ซี จี สมุทรสงครามได้ครับแล้วก็เป็นแฮตทริกของเนฟาเบียโนนะครับตอนนี้ช่องว่างอันดับหนึ่งเมืองทองยูไนเต็ดกับชลบุรี เอฟซี นั้นห่างกันแค่สองนะครับแต่ว่าเมืองทองนั้นจะลงสนามอีกสักครู่หนึ่งครับจะพบกับบุรีรัมย์
ครับ ครับ
พี อี เอ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับวันนี้ครับเวลาการถ่ายทอดสดของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกหมดแล้วนะครับ นี่เป็นตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนเมืองทองยังเป็นที่หนึ่งชลบุรีที่สองนะครับ แล้วก็จะ พักการแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกจนถึงสิบเอ็ดกันยายนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเครื่องดื่มตราช้างครับเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดี